สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับเรื่องราว football สนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เอ่ยถึงชื่อเดวิด beckham เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันทุกคนแหละครับต่อให้บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นแฟนบอลไม่ได้ดูบอลอะไรมากมายก็ต้องรู้จักบ้างไม่มากก็น้อยนะครับความเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะครับมีเสน่ห์เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับอยู่ในวงการมาเป็น ยี่สิบ กว่าปีนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า หลายๆท่านก็คงจะทราบเรื่องราวนะครับชีวิตของ beckham มาพอสมควรนะครับตั้งแต่เป็นดาวรุ่งนะครับจนถึงเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษเป็นนักเตะของ manunited โน่นนี่นั่นนะครับย้ายไปอเมริกาโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเดวิด beckham เนี่ยมีความผูกพันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่พอสมควรเลยนะครับเริ่มจากนี้ครับคือว่าเดวิด beckham เนี่ยเป็นเด็กฝั่ง East End ของกรุงลอนดอนนะครับว่าอยู่ฝั่งตะวันออกของกรุงลอนดอนนะครับทีมไหนบ้างนะครับที่เป็นทีมทางฝั่งตะวันออกของกรุงลอนดอนนะครับก็เช่นสเปอร์เวสต์แฮมอาร์เซนอลพวกนี้นะครับถือว่าเป็นฝั่งตะวันออกของกรุงลอนดอนนะครับเดวิด beckham เนี่ยนะครับมีคุณตาซึ่ง จริงๆแล้วคุณตาเนี่ยจะมีส่วนสำคัญมากต่อ จุดเริ่มต้นในการเป็นนัก football อาชีพของเดวิด beckham นะครับคุณตาของเขาชื่อว่าโจเซฟเวสนะครับเป็นคนเชื้อสายยิวนะครับแล้วก็เป็นแฟนบอลของสเปอร์พันธุ์แท้เลยถือตั๋วปีมา สี่สิบ กว่าปีนะครับทีนี้เนี่ย ในตอนที่ beckham ยังเป็นเด็กเนี่ยเขาก็ชอบ football รัก football อยู่แล้ว beckham ไม่ใช่เป็นเด็กไม่มีพรสวรรค์นะครับเขาก็มีพรสวรรค์อยู่พอสมควรเพียงแต่ว่า เขาเพิ่มพรแสวงในตัวเองเข้าไปด้วย beckham เนี่ยทักษะ football ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากเล่น football เป็นอาชีพมากนะครับ ตอนอยู่โรงเรียนประถมเวลาโดนถามว่าเธออยากเป็นอะไรทำอาชีพอะไร beckham ก็จะบอกตลอดว่าอยากเป็นนัก football อาชีพนะครับอาจจะโดนหัวเราะบ้างอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้ไปหาอาชีพอื่นไหมโน่นนี่นั่นแต่ beckham ยืนยันมาตลอดว่าความมุ่งมั่นของเขาคืออยากจะเป็นนัก football อาชีพนะครับทีนี้เนี่ยเด็กเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องไปเข้าโรงเรียน football ใช่ไหมครับมันมีโรงเรียน football ของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยมีโรงเรียนลูกหนังชื่อว่าบ๊อบบี้ชาลตัน Soccer School นะครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับ ทีนี้การที่คุณจะไปจากลอนดอนไปฝึกอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันต้องใช้เงินนะครับ ก็เป็นคุณตาโจเซฟเวสของ beckham นั่นแหละครับที่เป็นคน สนับสนุนด้านการเงินให้กับหนุ่มน้อยเดวิดนะครับได้ไปเรียนในโรงเรียนลูกหนังของบ๊อบบี้ชาลตันนะครับคุณพ่อกับคุณแม่ของเดวิด beckham เองไม่ได้เป็นคนฐานะรวยอะไรนะครับคุณแม่แซนดราเป็นช่างทำผมช่างเสริมสวยนะครับส่วนคุณพ่อนะครับเท็ดนะครับเป็น เรียกว่าเป็น ช่างในครัวนะครับอาจจะทำพวกซิงค์พวกอุปกรณ์ครัวพวก boiler น้ำอุ่นอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมีคุณตามาช่วยสนับสนุนนะครับออกทุนให้ในการไปเข้าโรงเรียนลูกหนังที่แมนเชสเตอร์ของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ beckham ก็ ชนะการแข่งขันทักษะนะครับในโรงเรียนลูกหนังของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยแหละครับ รางวัลก็คือจะได้เดินทางไปฝึก นะครับกับบาร์เซโลนาเป็นประมาณสอง session ก็คือเหมือนเอาพาเด็กไปสัมผัสบรรยากาศที่บาร์เซโลนาแหละครับ เพราะตอนนั้นบาร์เซโลนาเนี่ยมีเทอร์รี่เวนาเบิลส์เป็นผู้จัดการทีมอยู่นะครับ เทอร์รี่เวนาเบิลส์ก็เป็นคนอังกฤษเลยล่ะ เป็นตำนานนักเตะของ Queen's Park ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของเชลซีนะครับแล้วก็ผันตัวเป็นกุนซือได้ไปคุมบาร์เซโลนา ทางโรงเรียนลูกหนังของเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันเนี่ยพา beckham ไปแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเทอร์รี่มอเดลเทอร์รี่มอเดลก็ เอาหนูน้อยเดวิดในวัย สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบเนี่ยเข้ามาลองฝึก แล้วก็เวนาเบิลเนี่ยเห็นทันทีเลยว่าเด็กคนนี้มีแววนะครับ ก่อนจะล่ำลากันนะครับเทอร์รี่เวนาเบิลส์บอกว่าเขาต้อง make sure ว่าเขาจะจำชื่อของเด็กคนนี้ไว้นะครับ ปีต่อมาครับเป็นในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับเทอร์รี่เวนาเบิลส์กลับอังกฤษนะครับมาคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์สนะครับและ beckham ในวัย สิบเอ็ด ขวบเนี่ยก็สเปอร์สเป็นทีมใกล้บ้านแล้วก็เป็นทีมเชียร์ของคุณตาด้วย ก็ไปฝึกไปเข้า คล้ายๆเป็น football Soccer Academy of Excellence นะครับเป็นเหมือนศูนย์ฝึกแห่งความเป็นเลิศทำนองเนี่ยเหมือนโรงเรียนฝึกลูกหนังของเด็กครับสเปอร์เขาก็ให้เด็ก บริเวณใกล้เคียงนะครับมาทำการฝึกฝนโน่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับ แล้วก็เวเนเบิลก็จำได้ว่าเออนี่แหละเดวิด beckham นะครับหนุ่มน้อยคนนี้ที่เราเคยเจอเมื่อปีที่แล้วที่บาร์เซโลนานะครับวันหนึ่งนะครับ beckham อายุได้ สิบสี่ ปีนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เทอร์รี่เวเนเบิลก็เลยเชิญ beckham เข้ามาในห้องออฟฟิศเลย แล้วก็บอกว่า ยื่นนะครับเป็น Schoolboy Form คือเป็นเซ็นให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยเข้ามาอยู่ใน Academy ของทางสเปอร์เลยนะครับ แต่ beckham ปฏิเสธนะครับเพราะว่าใจของ beckham ตอนนั้นนะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาตั้งนานแล้วนะครับต้องบอกว่า คุณพ่อครับของ beckham คือเท็ดเนี่ยเป็นแฟนบอล manunited นะครับแล้วก็ ขึ้นล่องเนี่ยไปเชียร์ manunited เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่เสมอนะครับ beckham ก็ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับสมัยเด็กก็เคยเป็นมาสคอตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารัก manunited มาตั้งแต่เด็กนะครับแม้ว่าจะฝึกฝนกับสเปอร์ก็ตามแต่ว่าใจของเขาเนี่ยอยู่ที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับ เซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันเองก็ เล็ง beckham เอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับโอ้โหเด็กใกล้มืออย่างนี้นะเพราะฉะนั้น พอ beckham อายุได้ สิบสี่ ปีทาง manunited เองก็ยื่น เอ่อ เป็นเหมือนฟอร์มนักเตะเยาวชนให้ School Boy Schoolboy Form ให้เหมือนกันแล้วก็ beckham ก็เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นก็ค่อยๆไปฝึกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนแรกอาจจะไม่ได้อยู่ประจำนะครับสุดสัปดาห์ขึ้นไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับด้วยอายุ สิบหก ปีก็เซ็นเข้าอะคาเดมี่อย่างเป็นทางการหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับอีกประมาณ สาม ปีนะครับ beckham ก็ได้สัมผัส football ของทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็โดนปล่อยตัวไปให้เปรสตันนอร์ทเอนด์ยืมก่อนที่จะโดนดึงกลับมาแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของ manunited มานับแต่นั้นซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้เพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีแล้วนะครับ beckham เนี่ย ในวันที่ท็อตแนมสเปอร์อำลาไวท์ฮาร์ทเลนคือทุบไวท์ฮาร์ทเลนทิ้งนะครับ beckham โพสต์นะครับเกี่ยวกับสนามไวท์ฮาร์ทเลนเอาไว้เขาบอกว่าเป็นสถานที่สำคัญนะครับที่มีความผูกพันกับครอบครัวเขามาก เพราะว่ามันเป็นสนามของทีมที่คุณตาของเขาเนี่ยเชียร์แล้วก็เขาเองก็เคยมาฝึกนะครับลูกหนังกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความผูกพันอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับหากเดวิด beckham นะครับไม่ได้เซ็นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาก็คงจะเลือกเซ็นสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้วนะครับแล้วก็เราคงจะเห็นจอมปั่นฟรีคิกนะครับในเสื้อสีขาวนะครับเล่นอยู่ในไวท์ฮาร์ทเลนแทนที่จะใส่เสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนั่นก็คือเรื่องราวในสมัยเด็กนะครับของเดวิด beckham นะครับกับความผูกพันที่มีความใกล้เคียงและเกือบที่จะเซ็นสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ถ้าใครชอบเรื่องราว football สนุกๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Channel Sunday Story ด้วยนะครับส่วนถ้าใครชื่นชอบแล้วก็อยากติดตามเป็นแบบงานเขียนนะครับติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับ ดรพิว Sunday นะครับก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ